ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคนนะครับ รวมไปถึง เอฟ ซี และ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันย่ามมือแรงหลังเลิกงานนะครับ มื้อนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับผมว่าสิออกหมายว่าสิเอานกไปเล่นป่าแน่ ก็บ่ได้ไปนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ มี เอฟ ซี ในช่องนี่แหละครับผม เดินทางมาจาก โอ้ไกลอยู่นะครับผม ก็ นัดกันไว้ อ่า เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็นัดผมไว้อยู่สี่แยกบ้านบิงนะครับผม ตอนนี้ผมก็มานั่งถ่าเพิ่นอยู่นะครับ นี่แหละครับผม มันก็เป็น สี่แยกบ้านบิงนะครับผมตำบลดองกระเม็ด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับถนนกะกำลังเฮ็ดใหม่นะครับผม นี่ เพิ่นก็ให้ผมมาถ่ายอยู่แยกนี่แหละครับ กะบ่ฮู้ว่าสิอีกโดนปานใดนะครับผมกะติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้นะครับ คือสิแมนคันนี้แหละครับผมว่า สงสัยนะครับ ผมก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เพิ่น มาหานะครับผม โอ้ มาไกลอยู่เลยครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่นแม่นอาจารย์ต้นปะครับ โอ้นี่แหละครับผม
แมนครับ
เอฟ ซี ในช่องนะครับผมสิว่าสิไปต่อนกก็บ่ได้ไปแหละครับต้องรอเพิ่นนะครับ
ครับ
เดี๋ยว เอาเขาไปคุยกันอยู่ในสุ่มเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ครับผมสักครู่นะครับ
ครับ ครับ
กะเข้ามาฮอดบ้านพ่อสมแล้วนะครับผมเพราะว่า นกผมกะอยู่บ้านพ่อสมกะหลายตัวพอสมควรเนาะครับเนาะตามท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปแหละครับ บัดนี้ผมสิสอบถามอาจารย์ต้นด้วยครับว่าเป็นจังใดมาจังใดนะครับ
ครับผม
อาจารย์ต้นมามาหาผมอาจารย์ต้นมีจุดประสงค์จังใดนอมื้อนี้
ก็จะมาหานกไปเล่นนี่แหละครับ <laughs> ครับ
โอ้มาหานกไปเล่นนะครับ เดินเดินทางมาจากไสครับนี่
เดินทางมาจากจันทร์นะครับ
จันทบุรี
ครับ
นี่แหละครับผมของแท้เลยครับ มีมีมีนกเล่นจักตัวครับอยู่
ของ มีนกมีนกตอนนี้ก็เก่าโตสิบโตนี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่ายังบ่ทันพ่อ
แมนครับมันยังมันยังใหม่ๆอยู่ครับ
อยาก โอ้ครับผมดังสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งเนาะ
ครับครับครับ
นะครับผม เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมอาจารย์ต้นสายสายพันเนียดเนาะอาจารย์
ครับสายคนเนี้ยครับ
สายพันเนียดนะครับผมเดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาเพิ่น เข้าไปในสุ่มนะครับไปเบิ่งนกนะครับผม
ตัวละบุญก็ซื้อหนาไปนะ
ระหว่าง ระหว่างเข้ามาเบิ่งนกนะครับกะมาพ่ออันพ่อสมนะครับกำลังมาเบิ่งไก่นะครับ สวัสดีครับพ่อสม
อ้าวครับสวัสดีครับ
โอ้นี่แหละครับผม นี่อาจารย์ต้นนี่ก็มาทั้งมาทั้งครอบครัวนะครับผมนี่มาทั้งภรรยานะครับ มากับลูกสาวน้ำคนหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะมาลูกสาวด้วย
ครับนี่แหละครับผม เดินทางมา มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเพราะว่าแฟนแฟนของอาจารย์ต้นนี่อยู่อยู่อำเภอคูขันนะครับอยู่บ้านตาเยี่ยเนาะ
จ้า
บ้านตาเยี่ยนี่ตำบลลมสักไหม บ้านตาเยี่ยนะครับตำบลลมสักนะครับอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บัดนี้ก็สิ ให้อาจารย์ต้นเพิ่น เลาะเบิ่งนกล่ะครับว่าเพิ่นมักตัวใดจังใดแบบใดก็อันนี้ก็ ก็สิเปิดโอกาสให้อาจารย์ต้นเต็มที่นะครับมื้อนี้
ครับ
ครับก็สิเฮ็ดคลิปไปนำนะครับนี่แหละครับผม
นู่นหางหัก
นี่นะครับผม
เป็นครึ่งครึ่ง
เพิ่นก็เลือกน้ำกันเลยเด้ครับทั้งภรรยาอาจารย์ต้นเพิ่นก็มาเบิ่งซอยกันนะครับ
ชอบชอบ
เข้าทาเนาะ
ชอบครับชอบ
แบบนี้ดีเด้อาจารย์ต้น
แมนครับแมนชอบชอบ
ครับ อ่า
อย่างนี้ครับ มีนกเยอะครับ
ภรรยาเพิ่นก็ มากน้ำเนาะโอ้เข้าทานะครับผมอาจารย์ต้นเลือกเบิ่งเลยครับอาจารย์ต้นไปอาจารย์ต้นเลือกเลยนะครับ
ครับ
แบบนี้คือกะสิบ่ฮู้จักผิดกันดอกครับเพราะว่า ผู้ชายมักผู้หญิงเพิ่นก็มักน้ำเนาะครับเนาะโอ้เข้าทาครับเข้าทานะครับผม ก็ให้อาจารย์ต้นเพิ่น เบิ่งนะครับผมข้างในจะเป็นนกไม้นะอาจารย์ต้น
ครับครับ
ครับโซนข้างในนั่นสิเป็นนกไม้ทั้งเบิดนะครับ บ่ทันขันนะครับข้างในนั่นโอ้มีมีมีขันเป็นบางตัวนะครับข้างใน แต่ข้างหน้าก็สิเก่าออกมาแน่จักน้อยนะอาจารย์ต้นคือ คือขันแน่ ตัวนี้ตัวนี้ไม่อยู่แต่ก็ขันแล้ว
ครับ
ตัวนี้ฝึกแล้วนี่อาจารย์ต้น
ครับผม
ครับนี่ละ เบิง อาจารย์ต้นเบิงมาหลายๆตัวเนี่ยตอนนี้อาจารย์ต้น มองตัวใดไว้เนี่ยครับ
มองนู่นแล้วครับสนุนหน่อยนู่นแล้วครับ
สโนน้อยโอ้โหนะครับผมว่าธรรมดานะครับผม
ครับ วันนี้จะปิดไอ้เจ้าสนุนหน่อยให้ได้ครับ
อาจารย์ต้นเพิ่น สนใจเจ้าสโนน้อยนะครับนกอยู่เนี่ยเพิ่นว่าเบิ่งแล้วเพิ่นกะ บ่ทันมักนะครับเพิ่นมักตัวสโนน้อยนะครับเดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาเราไปเบิ่งใหม่นะครับผมเจ้าสโนน้อยนะครับผม กะ กะพาอาจารย์ต้นมา กลับมาเบิ่งไอ้เจ้าสโนน้อยนะครับ มันเป็นจังไดอาจารย์เจ้าสโนน้อยเอาในสายตาอาจารย์ต้นเอา
ก็มันชอบตัวนี้แหละครับมันขันมั้นขันเพาะครับ
โอ อาจารย์ต้นได้ยินเสียงขันแล้วเนาะ
แมนครับ
จะกุกจะกุก
กุกหนึ่งครับ
กุกหนึ่งเสียง
เสียงกลางๆเลยแหละครับ
เสียงกลางเลยนะครับตัวนี้นะครับแมนแมน
เสียงกลาง
ตัวเดียวกันนี่ผมลงในคลิปแหละอาจารย์ต้นครับตัวนี้แหละ
ครับ
สโนน้อยหนึ่งกุกเสียงกลางครับผม
เสียงกลางๆ ขันแบบมวนๆเลยแหละครับ
เออ มากอยู่เนาะ
มักมักครับมัก
อาจารย์ต้นมากผมผมก็คัดว่าได้แล้วเนาะอาจารย์ต้นเนาะ
ครับ
ว่าเดินทางมาไกลนี่อุตส่าห์เดินทางมาหากันนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อาจารย์ต้นเนาะ
ครับ ครับ
อยู่ตั้งไกล
ครับ
จันทบุรีมาคู่ขันนี่จักกิโล
หกเกือบหกร้อยโลครับ
เกือบหกร้อยโลโอ้ผม
ครับ
เกือบหกร้อยกิโลอ่ะพี่น้องผมสิใจจืดใจดำปานนั้นบ่แม่นบ่อาจารย์ต้น
ครับ
กาอาจารย์ต้นเพิ่นก็ปิดตัวนี้นะครับผมปิดตัวสโนหน่อยนะครับ แล้วผมกะแบ่งนกให้อาจารย์ต้นไปเลี้ยงสองตัวเนาะอาจารย์เนาะแบ่งนกเป็นเฉลยเฉลยเจ้าแสนคูณตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเฉลยเจ้า หนองโพตัวหนึ่งนะครับที่แบ่งให้ อาจารย์ต้นไปไปช่ำตัวอยู่บ้านนะครับคันแล้ว
ครับครับ
เป็นนกขันแล้วนะครับผมแบ่งให้เพิ่นไปเลี้ยงอีกสองตัวนะครับเดี๋ยวสิพาชมเจ้าสโนน้อยชัดๆนะครับ บัดนี้กะสิ แบ่งนกให้อาจารย์ต้นไปเลี้ยงได้อาจารย์
ครับ
แบ่งไปเอาสองตัวเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมเป็น น้ำใจเป็นมิตรภาพติดปีกเนาะอาจารย์ต้นเนาะ
ครับผม
อยู่ต่างกงต่างไกลก็เดินทางมาหานะครับ
ครับ
กะสิให้ใส่ถุงไปเพราะว่าอาจารย์อาจารย์ต้นไว้มีโกงว่างอยู่เนาะ
แมนครับ แมนมีกรงว่างอยู่สองกรงครับ
นี่แหละครับผม กะสิแบ่งให้ อาจารย์ต้นไปเลี้ยงน้ำสองตัวนะครับ สิพาเพิ่นไปจับเอากะสิบอกน้ำว่า เฉลยตัวใด นะครับผม กะ สิให้ตัวนี้ไปนะครับผมเป็นริวเฟื่องนะครับ เป็นเฉลยเจ้าหนองโพนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับอ้าวอาจารย์ต้นถือ ถือถือว่างไว้ก่อนก็ได้นี่นะครับ ขันแล้วเอื้นแล้วนะครับ คู่แล้วเป็นบางเทือนะครับกะสิแบ่งให้ อาจารย์ต้นไปช้ำต่อเนาะอาจารย์ต้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งให้ อาจารย์ต้นไปเลี้ยงคือกันนะครับ เป็นเฉลยเจ้าแสนคูณนะครับ ขันแล้วนะครับ เอื้นแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ กะ อาจารย์ต้นก็เลี้ยงเอานะครับผม
ครับครับครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นน้ำใจกันเนาะ
ครับผม
ได้อุตส่าห์มาหามาตั้งไกลนะครับผม ให้อาจารย์ต้นไปสองตัวนะครับ ว่าสิจับให้อีกตัวนะครับผมว่าสิให้เพื่อนเลือกเอาจับเอาอีกอาจารย์ต้นบอกว่าพ่อละครับแค่นี้พ่อนะครับ
เพราะมันเยอะ
เพราะว่ากะอยากให้นะคือน้ำใจเนาะอาจารย์ต้นเนาะ
ครับครับผม
อาจารย์ต้นว่าเอาซ้ำนี่
ครับ
อาจารย์ต้นว่าเอาสองตัวกับสองนะครับผมกะกงว่างไปอีกแล้วสองนะครับ ครับ นี่ นี่ละ มิตรภาพติดปีกเนาะอาจารย์ต้นเนาะจักสิว่าจังไดเพิ่นมาแบ่งนกไปฝึกนะครับ ผมกับแบ่งนกช้ำให้ไปสองครับให้จ้าบอกอีกอาจารย์ต้นบ่เอานะครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ต้นว่ายังนะกงมีแค่นั้นบ่
คงมีแค่นี้ครับ
อาจารย์ต้นว่ากงมีแค่นี้เอาเอาแค่สองก่อนเดี๋ยวรอบหน้าอาจารย์ต้นสิมาใหม่อาจารย์ต้นว่านะครับผม
เพราะว่าวิ่งทางไกลด้วยนะครับ
อ๋อแลนทางไกลน้ำนะครับ
วิ่งจันทร์เลยครับ
จากคู่ขันไปจัน
หกร้อยโลเกือบเกือบ
หกร้อยโลครับเกือบหกร้อยเนาะ
ครับเกือบเกือบ
ตีไปเลยละหกร้อยเลยล่ะครับผม เดี๋ยวสิเข้าไปข้างหน้านะครับสิไปเอา เจ้าสโนน้อยนี่ให้อาจารย์ต้นต่อไปนะครับ
ไม่มีอะไรหรอก
กะเอานก เข้าพะเนียดให้อาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ต้นเอาพะเนียดมาใส่เอานะครับผมกับนกเฉลย อ่าที่ช้ำไว้นะครับเป็นเฉลยเจ้า น้องโพกับเจ้า
หมูหมูหมู
แสนคูณนะครับกะขันทั้งคู่แล้วนะครับ
ใครขึ้น
นี่แหละครับผม แบ่งนก ขันแล้วนะครับผม ให้อาจารย์ต้นไปเลี้ยงต่อ สองตัวนะครับผมแล้วก็สโนน้อยก็ ไล่เขาพะเนียดแล้วนะครับผม นี่แหละครับ
เปิดเน็ตติล่ะ
โอเคเนาะอาจารย์ต้นเนาะ
โอเคครับ
นี่นะครับผมนี่นี่ภรรยาของ
ค่ะ
อาจารย์ต้นนะครับเปิดเปิดกลัวมันตกใจนะเออเปิดก็ได้เออนั่นนะครับผม
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าไม่มีนก
นี่นะครับผมนี่นะครับสโนน้อยนะครับ
นี่
ย้ายบ้านไปอยู่จันทบุรีนะครับผม
ไปไกลไปไกล
ไกลอยู่เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
ไกลครับ
นี่นะครับ
ไกล หกชั่วโมง
จากบ้านเรา
จากบ้านเราหก
โอ้หกชั่วโมงนะครับจากจาก
หกชั่วโมง
หก
ขุขันธ์นะครับ
แต่ถ้าเป็นรถตู้ที่แต่ก่อนเคยขึ้นตอนยังไม่ออกรถนะ สิบสองชั่วโมงครับ
สิบสองชั่วโมงโอ้มันส่งหลายที่เนาะเพราะเขาแวะตรงนั้นตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับผม ปิดแล้วเด้อครับ
ไปไหน
ไอ้เพิ่นเดินทางมาไกลนะครับกะ
ไปไหน
กะฮักอยู่นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ท่านนี้ เพิ่นก็ติดต่อมาเพิ่นก็บุกถึงที่เลยนะครับ อาจารย์ต้น ว่าแต่เพิ่นเว้าเล่นนะครับ เพิ่นเว้าอีหลีเอาอีหลีนะครับ มาอีหลีนะครับ มากับภรรยากับกับลูกสาวนะครับ พูดนะครับ ลูกสาวหน่อยเพิ่นนะครับ นี่แหละครับ ผมกับประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ ตามที่เคยบอกในคลิปนะครับขันมาหาผมนี่ ได้แท้นะครับ ได้อีหลีนะครับ ผมแล้วก็แบ่งนกให้ไปเลี้ยงอีกสองนะครับ ให้อาจารย์ต้นเพิ่น พิจารณาเอานะครับ ว่ามันเป็นจังใดก็จังค่อยคุยกันนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมบัดนี้อาจารย์ต้นกสิ เดินทางกลับนะครับ แต่ว่าต้องกลับกลับไปบ้านก่อนเนาะยังมาท่านเดินทางเนาะยังมาท่านเดินทางไปจันทร์นะครับ
กลับไปบ้านครับ
นี่แหละครับ ตามคลิปเลยนะครับ ผม มา มาหอดบ้านก็ <laughs> อดบ่ได้ก็ต้องให้นะครับ ผมพี่น้องแล้วก็แบ่งนกให้เพิ่นไปเลี้ยงน้ำนะครับ ผมถือว่าเป็นมิตรภาพติดปีกนะครับ มีน้ำใจต่อกันไปนะครับ ผม กะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ โอเคนะอาจารย์ต้นเนาะ
โอเคครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ผมภรรยาของอาจารย์ต้นนะครับ กะ ท้ายคลิปนี้กับผมมีหยังหลายนะครับ ผม กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ผม เป็นกำลังใจให้กันนำนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับ ผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเนี่ยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม